ดีค่ะทุกคนวันนี้มากินอาหารกันนะแบบง่ายๆสบายๆชิวๆเป็น มาเจอกับน้าปลา ได้เลยมาปลาทานอาหารด้วยกันเลยค่ะอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นซอสของเค้กใช่ไหมวันนี้เรามากินเมนูสลัดนะคะ
ค่ะ
น่าจะ เดี๋ยวชิมก่อนไม่รู้ว่าน้ำสลัดเขาเข้มข้นขนาดไหนน้าปลาทาน
แม่เค้กชิมไหมเดี๋ยวเอาถ้วยเล็กมาแบ่งดีกว่าทานด้วยกัน
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ให้ชามใหญ่มาก
ไม่เอาไม่เอาทานเลยทานเลย
เพราะให้ชามใหญ่มากทำยังไงดีสุดท้ายก็ทานหมด
สุดท้ายทานหมดบ่นไปอย่างนั้นแหละ
บ่นไปอย่างนั้นแหละเออ
ให้รู้สึกผิดน้อยลง
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่
จริงๆเวลามาทานอาหารข้างนอกบ้าน ข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเหมือนเราได้เปลี่ยนบรรยากาศ แต่จริงๆแล้วเป็นคนทำกับข้าวกินไหมน้าปาทำกินเองบ้างไหมคะ
ขอโทษนะคะ
ได้เลยค่ะ
<coughs> ทำบ้างค่ะก็คือหลังๆนะมีทำบ้างเพราะว่าพอเรามาสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นเราจะรู้ค่ะว่าอาหารทั่วๆไปค่ะเขาจะมีโซเดียมเนาะ
อ่าอ่าอ่า
มีโซเดียมค่อนข้างเยอะแล้วก็
อืม
เราไม่รู้เลยว่าวัตถุดิบอะค่ะเขา
อืมอืมอืม
พิถีพิถันขนาดไหนเราไม่ถึงขนาดแบบเราไม่ถึงขนาดเครียดแต่ว่าเรารู้ว่าการ ความสะอาดหรือว่าการปรุงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีโซเดียมมีอะไรค่อนข้างเยอะอย่างน้อยการที่เราทำทานเองอะมันจะเป็น
อืม
เขาเรียกว่าลดโซเดียมใช่ลดปริมาณโซเดียมลงแล้วก็เราเลือกวัตถุดิบที่รู้สึกว่า
ลด ลดโซเดียมลง
safety แล้วก็ปลอดภัยนิดหนึ่งใช่แล้วก็
ใช่ใช่รวมถึงการล้างการทำความสะอาด
ใช่ค่ะใช่ใช่แล้วเราก็เหมือนแบบจัดสมส่วนสมดุลว่าเอออันไหนมันดีมีประโยชน์เราก็เลือกเอามาทานได้ใช่
ใช่เดี๋ยวเค้กแนะนำเทคนิคการจัดมื้ออาหารให้ตัวเองนิดนึงนะคะอย่างเวลาคนที่อยากจะลดไขมันแล้วกันเนาะให้เรากินโปรตีนนะคะอยู่ที่1ฝ่ามืออย่างวันนี้ของเค้กเมื่อกี้กินไปแล้วมีไก่ใช่ไหมคะให้กินโปรตีน1ฝ่ามือนะคะกินคาร์โบไฮเดรต1กำมือคาร์โบไฮเดรตในที่นี้อาจจะเป็นธัญพืชในนี้ก็มีธัญพืชอาจจะเป็นคาร์โบไฮเดรตที่มาจากแป้งข้าว หรือมาจาก ผักก็ได้นะคะประมาณ1กำมือแล้วก็ผักอีก1แบมืออันนี้1แบมือนี้เพื่อช่วยให้การลดไขมันของเราทำได้ง่ายขึ้นแต่ว่าวันนี้คือที่มากินสลัดเนี่ยเพราะว่าเค้กวางแผนที่จะกินขนมถ้าเรากินทั้งขนมกินทั้งข้าวมันจะแบบ double เกินไปสำหรับแคลอรี่นะคะหรือว่าแป้งที่มันเยอะเกินไปก็จะทำให้แบบเราแข่งขันลดน้ำหนักผลลัพธ์เราก็จะช้าลงนิดนึงก็เลยเลือกที่จะเป็นเมนูนี้แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปกินขนมกันอันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้เป็นเทคนิคในการดูแลตัวเองไว้นะคะ เทคนิคของน้าปาสายแซ่บน้าปาก็จะมีอันนี้ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะของปลาก็คือจะมีตัวช่วยนะคะตัวช่วยสำหรับ
ลดบวม
ทานอาหารใช่ค่ะทานอาหารรสจัดเพราะว่าอย่างที่เราทราบเลยค่ะว่าอาหารรสจัดนะคะที่ปรุงรสต่างๆเขาจะมีโซเดียมโซเดียมเนี่ยจะทำให้ตัวเราบวมนะคะบวมโซเดียมตัวบวมแขนขาใหญ่แล้วก็เซลลูไลท์มาด้วยปาจะทานตัวเนี้ยเพื่อเป็นตัวช่วยไล่นะคะโซเดียมแล้วยังทานของอร่อยได้อยู่นั่นเองค่ะ
พิสูจน์ได้จากน้าปาอายุ 48 แล้วนะคะแต่ว่าหน้าเด็กมากแล้วก็ตัวเล็กลงเยอะมากค่ะเพื่อนๆอันนี้ต้องแบบว่าพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วแหละเนอะ
ต้องขอบคุณตัวช่วยใช่ทำให้
ตัวช่วยของเรา การดูแลตัวเองง่ายขึ้น
การดูแลตัวเองง่ายขึ้นแล้วก็ยังใช้ชีวิตแบบที่เราต้องการสนุกอะค่ะสนุกเราเป็นคนสนุกกับการทานเนาะ
คือการที่เราจะแข่งเขาเรียกว่าดูแลตัวเองไม่จำเป็นที่จะต้องบังคับฝืนใจจนทำให้รู้สึกไม่มีความสุข
ใช
เพราะฉะนั้นหาตัวเองให้เจอหาตรงกลางให้เจอนะคะซึ่งของเค้กกับน้าปาเองก็ได้เข้าโภชนาการสารอาหารแล้วก็มีโปรแกรม
่ไม่ตึงจนเกินไป
จริงๆแล้วเพื่อนๆที่อยากจะให้เค้กได้แนะนำเพิ่มเติมมันจะมีโปรแกรม7วัน
อือฮึ
7 วันเพียงแค่299บาทจะมีการปรับการกินให้นะคะมีตารางอาหารตารางการออกกำลังกายให้เหมือนเรามาเดทกันอะ
อืม
เธอมารู้จักกับฉันก่อนสิก่อนที่เธอจะแบบตกลงมั่นแต่งงานกันมารู้จักกันก่อนว่า7วันฉันทำอะไรเพื่อเธอได้บ้างฉันดูแลเธอได้ยังไง
อืม
มีผลลัพธ์อะไรเราจะไปต่อด้วยกันได้ไหมก็คือมาเดทกันก่อน่นะคะ7วันนะคะเพียงแค่299บาทเท่านั้นเองแล้วก็มีผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้นเราด้วย
ใช เราจะบอกว่าคุ้มมากๆค่ะเพราะว่าสิ่งที่จะได้ค่ะมันจะเป็นความรู้ซึ่งความรู้เนี่ยค่ะเราเอาไปดูแลตัวเองได้ตลอดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดื่มน้ำการทานอาหารนะคะเทคนิคการทานอาหารแต่ว่าอาหารแบบทั่วๆไปเนี่ยค่ะ
ใช่เอาไปดูแลตัวเอง ปรับให้เข้ากับแต่ละคน
ใช่ปรับ ใช่ค่ะปรับแล้วทำให้เราสุขภาพดีแล้วก็
มีผลลัพธ์ใช่มีผลลัพธ์ที่เห็นได้เลยยังไงก็
เปลี่ยนแปลงได้ใช่เปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ด้วยใช่ ค่ะการนอนอะไรต่างๆช่วยหมดเลยเราจะได้เทคนิคที่แบบดีมากๆแล้วคุ้มมากๆค่ะ
ใช่ ใช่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 ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะได้ติดตามแล้วกันเนาะที่เพจนะคะหรือว่าที่ช่องทางที่ทุกคนกำลังติดตามอยู่ในตอนนี้นะคะ
ใช่ ค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ